สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ สำหรับชาวยูทูบเบอร์นะครับอีกหนึ่งปัญหา ที่เราต้องเจอนะครับก็คือ การแจ้งเตือนนะครับจาก YouTube ที่ส่งมายังบัญชี Gmail ของเรา โดยเฉพาะช่องที่มีคนติดตามเยอะๆนะครับ เมื่อมีคนเข้ามาติดตามช่องเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ แล้วก็รวมถึงข่าวสารต่างๆนะครับจากทาง YouTube ก็จะส่งมายังบัญชี Gmail ที่เราใช้สมัครสร้างช่อง YouTube นะครับผม บางทีเราก็รู้สึกว่า รำคาญนะครับเพราะว่าเมล เข้ามาเยอะจนเกินไปนะครับ จะลบก็ลบไม่ไหวนะครับผม วันนี้ผมก็เลยจะมาสอนวิธีการปิดการแจ้งเตือน ข้อความต่างๆเหล่านี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับของผมก็ เวลามีคนเข้ามาคอมเมนต์นะครับหรือว่ามากดติดตามช่องนะครับก็จะมีเมลจาก YouTube นะครับ ก็คือในหน้านี้นะครับ ผมต้องการปิดการแจ้งเตือนตรงส่วนนี้นะครับผม วิธีทำนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ คลิกไปที่รูปโปรไฟล์นะครับที่อยู่มุมบนขวา เลือกการตั้งค่านะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆดูทางด้านซ้ายมือนะครับตรงแถบการแจ้งเตือนนะครับให้เราคลิกเข้าไป ก็จะเข้ามาสู่ในหน้าการแจ้งเตือนนะครับ เลือกเวลาและวิธีรับการแจ้งเตือน ตรงส่วนแรกนะครับ ส่งอีเมลเกี่ยวกับกิจกรรม YouTube ของฉันมาให้ฉันยกเว้นที่ฉันเลิกติดตามนะครับ ตอนแรกเพื่อนๆของเพื่อนๆอาจจะเป็นตรงนี้นะครับซึ่งถ้าเราเลือกตรงนี้ หมายความว่าถ้ามีการคอมเมนต์มีการกดติดตามช่องนะครับก็จะมีอีเมลส่งเข้ามาแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งของผมนะครับผมก็เลย ต้องการเลือกเป็นส่งเฉพาะอีเมลประกาศเกี่ยวกับบริการที่จำเป็นนะครับ ผมต้องการแค่ ประกาศที่จำเป็นของช่องเท่านั้นนะครับผมก็เลือกเป็นอันล่างนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของการติดตามช่อง คุณจะได้รับการแจ้งเตือนตามช่องที่คุณได้เปิดแจ้งเตือนไว้นะครับการกดติดตามแจ้งชั้นผ่านนะครับตรงนี้ ก็จะมีให้เราเลือกว่า ทาง YouTube นะครับจะแจ้งเราผ่านข้อความ Push และอีเมล ข้อความ Push เท่านั้นอีเมลเท่านั้นนะครับหรือว่า ปิดการแจ้งเตือนไปเลยนะครับ ผมก็เลือกเป็นข้อความ Push เท่านั้นนะครับ ส่วนแถบด้านล่างนะครับการแจ้งเตือนอื่นๆ ก็จะมีวิดีโอแนะนำนะครับกิจกรรมในวิดีโอหรือว่าของช่อง กิจกรรมในความคิดเห็นตรงนี้เพื่อนๆก็เลือกได้เลยนะครับว่าต้องการรับการแจ้งเตือน อะไรบ้างนะครับซึ่ง ผมบอกไว้เลยนะครับว่ามันไม่มีถูกผิดนะครับตรงนี้คือขึ้น อยู่แต่ละบุคคลเลยนะครับว่าเพื่อนๆต้องการเลือกแบบไหนนะครับสำหรับผมผมก็เลือกเป็น ตัวนี้ผมติ๊กทั้งหมดนะครับแล้วก็ตรงส่วนนี้ก็เลือกเป็นข้อความพุชเท่านั้นนะครับ ส่วนด้านบนก็เลือกเป็นส่งเฉพาะ อีเมลประกาศที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถออกจากหน้านี้ได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องเซฟนะครับผม ก็เป็นอีก ทริคดีๆนะครับสำหรับชาวยูทูบเบอร์ถ้าพบเจอกับปัญหานี้นะครับก็สามารถเข้ามาแก้ไข ตามคลิป ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูจนจบนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ